สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้มาสรุปให้กันแล้วนะครับกับซีรีส์วายที่มีมาให้เราได้รับชมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะพาย้อนหลังไปดูกันว่ามีซีรีส์วายเรื่องไหนบ้าง ใครแสดง สายวายดูกันครบกันไหม ไปตามดูกันครับ เริ่มต้นที่เดือนมกราคมครับ กับซีรีส์เรื่องแรกต้นปีครับ วันที่ แปด มกราคมนะครับ กับซีรีส์ You Are My Sky ครับ จุดหมายคือท้องฟ้านำแสดงโดยเต้ชยภัทร เสือกฤษณพงศ์ครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม ซีรีส์ผมกับผีในห้อง Something in My Room ครับ นำแสดงโดยนัทสุพนัทเลาหะพานิชกับแปลนธนวัฒน์คูสุวรรณครับ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมครับ กับซิทคอมเรื่องรักเดียว เป็นซิทคอมวายเรื่องแรกนะครับ ที่นำแสดงโดยเอิร์ธธนกิจตาละโสพลครับ วินทรงสินใจพันธ์ครับ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเช่นเดียวกันครับ กับซีรีส์เรื่อง Physical Therapy นะครับ ผมปวดกายนายปวดใจครับ นำแสดงโดยเพชรจักรเพชรพิบาลนะครับ กับซันลวิสุทธิ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ กับซีรีส์รักนาย My Life ครับ นำแสดงโดยฟุกพงศกรวงเพียรครับ กับเฟนชวินโรจน์ลิขิตเจริญสกุลครับ ยี่สิบแปด มกราคมครับ กับซีรีส์ใครคืออองชองเตครับ นำแสดงโดยฟอสจิรพงษ์ศรีแสง บุ๊กกฤษเดชปลูกผล ยี่สิบเก้า มกราคมครับ กับซีรีส์ LOVE STAGE นำแสดงโดยก้าวหน้ากิติพัฒน์กับเทอร์โบชนกชน ต่อด้วยเดือนกุมภาพันธ์นะครับ กับวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ ซีรีส์แอบหลงรักเดอะซีรีส์ Secret Crush on You ครับ นำแสดงโดยบิลลี่พัชชนอ่อนสะอาดครับ กับเซ้งวิชัยแซ่ฟ้านครับ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ กับซีรีส์ Our Days รักได้ไหมถ้านายไม่ยิ้มนะครับ นำแสดงโดยออฟโรดกันตพลครับ หมิงทัศพล แก๊ปนรงกรครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ กับซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ Cutie Pie Series ครับ นำแสดงโดยซีพฤกษ์พานิชครับ นุนิวชวรินทร์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ กับซีรีส์พินัยกรรมกามเทพครับ Cupid Last Wish นำแสดงโดยเอิร์ธพิรหัสวัฒนเศรษฐริ มิกสาภาพวงราชครับ เดือนมีนาคมนะครับ วันที่ ห้า มีนาคมครับ กับซีรีส์ The Tuxedo สูทรักนักออกแบบครับ นำแสดงโดยแชปสุภชีพชนะภัยครับ กับกรีนพงศธรพดุงเกียรติวงศ์ครับ วันที่ สิบสอง มีนาคมครับ กับซีรีส์เมนูลับฉบับแก้มยุ้ยนะครับ ลาครูเชียนนะครับ นำแสดงโดยป๊อปภัทรพลครับ กับมิกมนทนนะครับ ยี่สิบสาม มีนาคมครับ กับซีรีส์คุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้ Dear Doctor Series ครับ นำแสดงโดยนัทณชพล กับการกสิเดชครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ กับซีรีส์คุณหมีปาฏิหาริย์ The Miracle of Teddy Bear ครับนำแสดงโดยรินสารินดลเกียรติครับ กับจ๊อบทัชพลกู้วงบัณฑิตครับ เดือนเมษายนครับ วันที่ สอง เมษายนครับ กับซีรีส์ Kinn Porsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักครับนำแสดงโดยไมค์ภาคภูมิร่มไทรทองครับ กับอาโปณัฐวิทย์วัฒนกิติพัฒน์วันที่ แปด เมษายนครับ กับซีรีส์แล้วแต่ดาว Star in My Mind ครับนำแสดงโดยจุงอาเชนครับ กระดังณัฐชัยครับ วันที่ เก้า เมษายนครับ ซีรีส์ What's Up Man รักวุ่นวายในรถแซบนำแสดงโดยบอสทวัชนิน ปีเตอร์ชลพัฒน์ วันที่ สิบสอง เมษายน ซีรีส์น้องเหมียวในห้องผมเหมียวเอียอัพ นำแสดงโดยแก๊ปกิตติชัด เจมส์ประภัสธร วันที่ สิบแปด เมษายนครับกับซีรีส์ที่อาจ นำแสดงโดยเต้ดาวิด ตีธนพล วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนกับซีรีส์ That's My Candy ใน Candy ของฉัน นำแสดงโดยคิมคิมหัน คอปเตอร์พานุวัฒน์ เดือนพฤษภาคมครับ วันที่ ห้า พฤษภาคมกับซีรีส์ Close Friend คอดแฟน สอง นำแสดงโดยโอมทิติวัฒน์ฤทธิ์ประเสริฐ กับฟุกณทัศน์สิริพงษ์ธรครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมกับซีรีส์แอบจองรัก My Secret Love The Series นำแสดงโดยเอิร์ธธีรพัฒน์กับฟุกชัชวาน เดือนมิถุนายนครับ วันที่ สาม มิถุนายนกับซีรีส์ขั้วฟ้าของผม Sky in Your Heart นำแสดงโดยเมฆจิรกิจ ไมค์จิรัชนิน สิบสอง มิถุนายนครับกับซีรีส์ Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือ นำแสดงโดยซาฮับมารุช เวทวิทวิน วันที่ สิบแปด มิถุนายนครับกับซีรีส์กลรักรุ่นพี่ นำแสดงโดยยินอนันต์วอง ววรรณรัตน์ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับกับซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟีย นำแสดงโดยยุ่นภูสนุ ต้นสรัน วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับกับซีรีส์ฉันนี่แหละนายอาทิตย์ Eversun The Series ครับนำแสดงโดยหมุนนพณัฐเปรมวรุษ หมดไปแล้วนะครับกับครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันต่อในคลิปต่อๆไป ว่าอีกครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีซีรีส์วายเรื่องไหนนะครับที่สาววายได้ดูกันแล้วบ้างนะครับ ยังไงก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อๆไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ